ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มายามเบ็ดนะครับกับหัวหน้าเหานะครับ วันอาทิตย์ ที่สิบสี่ กรกฎาคมเก็บ ตัวใหญ่เลยนะครับ
ของมูลเลยเนาะ
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้แล้วบ่ ตัวใหญ่นะครับ เหลืองเลยนะครับปลาดุกนา
เฮ้ย
โอ้โห
มือนี่หลุดหลุดเบ็ด
ดูครับดู โอ้ย
นี่ใครว่ามีด่างนี่แล้วเลย อ่ะเอามาใส่
ดูครับตัวใหญ่
ถุงแท้ มันต้องมีด่างนี่ก็ว่ามีด่างนี่ว่าได้
ใหญ่มาก
เกี่ยวก็เขาหมิ่นอยู่เว้ย
โอ้โหดูครับดู ตัวใหญ่เลยครับ
ใคร เอาไปลงเงินช่อง
อืม งาน ครูหมานฟาร์มเป็น
ใส่อยู่หมดก่อนคิดว่าอยู่นี่ใส่อยู่บ่นี่
อ๋อครับ ใหญ่ครับ ยังลุ้นอีกอยู่นะครับ
ว่าเป็นสีใส่ใส่ดีเว้ย
ครับก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ สี่ตัวครับสี่แต้มคืนนี้ เล็ก กลางใหญ่อันนี้คือเนาะ <laughs> มาตรฐานเลย อ๋อโอเคหมานอยู่หมานอยู่ไม่ธรรมดาแล้ว เป็นย่ามเสาอยู่ นี่เสื้อไผ่บอลย่ามเสา เป็นชั้นนี่สิเป็นโลเด้เนาะ
นี่บ่
เออ
ว่าจะโลกลัวได้โลแล้วได้นี่
โลกลัวล่ะ
อืม นะ
อืม
ทำนี่ก็ได้
โอเค
หาเงินมูลละร้อยมูลละแปดสิบนี่ก็พอแล้ว
ครับครับก็ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อืม อ่านี่
หมานหมาน